สวัสดีครับทุกคนครับมาอีกแล้วครับวันนี้มาบอกแนวทางนะแนวทางโชคลาภเลขฮานอยวันนี้ทุกคนแนวทางโชคลาภเลขฮานอยวันนี้จะเป็นอะไรจะมาตัวไหนจะมาเลขอะไรทุกคนมาคำนวณกันเมื่อวานนี้คำนวณผิดพลาดเล็กน้อยนะครับเนาะเพราะว่าไปดึงเข้าสามตัวหมดเลยมันก็ ออกตัวหน้าสามตัวบ้างอะไรต่างๆบ้างมันก็เลยไม่เข้าเลยเข้ามาเข้าตัวเด่นที่เราฟันไว้ก็คือสี่หนึ่งเข้าสี่หนึ่งนี่เข้าเลยคิดว่าสี่หนึ่งมันจะมาตั้งแต่แรกเลยมันไปออกอันสุดท้ายเลยทุกคนเนาะใครตามถึงก็น่าจะได้เนาะวันนี้จะฟันให้น้อยๆทุกคนเนาะจะได้ ไม่ได้แบบลงทุนเยอะเนาะ เอาเป็นแนวทางนะทุกคนเนาะมีสติในการเสี่ยงโชคมีสติในการเล่นเนาะทุกคนเนาะอย่าไปทุ่มเทมากมันมีทุกวันน่ะทุกคนเอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคลาภกันนะทุกคนเนาะย้ำว่าเป็นแนวทางเสี่ยงโชคลาภทุกคนนะ วันนี้มาบอกแนวทางแนวทางโชคลาภทุกคน แนวทางโชคลาภจะมาเป็นอะไรนะเลขธูปเลขธูปของเราก็พลาดไปนิดหน่อยเลขธูปของเราวันนี้มาเลขธูปขอปู่เรียบร้อยแล้วได้เลขธูปมาแล้วเดี๋ยวดูกัน แต่มาเอาเลขคำนวณก่อนทุกคนวันนี้จะเขียนให้ดูเนาะจะเขียนให้ดูแคปหน้าจอไว้ก็ได้หรือจะจดไว้เลยก็ได้เนาะใครมีกระดาษปากกาเตรียมมาจดเลขกันทุกคนวันนี้วันนี้ตรงกับวันพุธวันพุธวันนี้อาจารย์เพิ่งไปทำพิธีมาทุกคนเพิ่งออกไปทำพิธีตั้งศาลพระภูมิมาเขาได้โชคเยอะนะไปตั้งศาลพระภูมิมานะไปตั้งศาลพระภูมิมาอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาคำนวณตัวเลขกันว่าเลขจะมาอะไรและเด่นยังไงนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้ตรงกับวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้วันพุธที่ยี่สิบเอ็ดทุกคน จะมาเลขอะไรอย่างเด่นชัดนะครับเนาะ วันนี้วันวันนี้ก็มีวันนี้ยังไม่มีลาวเนาะวันนี้ไม่มีลาวพรุ่งนี้ถึงจะมีลาวเอาเอาเป็นเอาเป็นลาวก็เข้าเลยนะเราเราลาวเราเข้าวันก่อนเดี๋ยวลาววันนี้ก็จะขอปู่อีกเนาะว่าจะมาเด่นอะไรทุกคนจะได้ไปเสี่ยงโชค <coughs> เอาเป็นแนวทางก่อนวันนี้เด่น วันนี้กำลังวันกำลังวันเลขเด่นกำลังวันเลขเด่นเนี่ยวันนี้จะมาที่เลขสี่กับเลขวันนี้มาเลขสี่กับเลขเก้าทุกคนมาเลขสี่กับเลขเก้า นะมาเลขสี่กับเลขเก้าเพราะฉะนั้นเด่นสี่เด่นเก้าทุกคนนะถ้าจะลูดลูดสี่ทุกคน นะถ้าจะลูดลูดสี่ใครชอบลูดลูดสี่สี่น่าจะมาบนมาล่างก็มีเปอร์เซ็นต์มาในวันนี้เพราะฉะนั้นลูดสี่ก็ได้นะหรือลูดเก้าก็ได้นะอ่าแต่ถ้าถ้าตามตามแรงตามแรงกำลังเลขเลขกำลังวันนี้จะมีเลขสี่มาเพราะฉะนั้นนะลูดสี่นะครับลูดสี่ตัวเด่นในหลักสี่วันนี้ ตัวเด่นในหลักสี่วันนี้มีนะครับถ้าเด่นสี่ก็มีสี่ศูนย์ นะครับเดี๋ยวเขียนดีๆ เด่นสี่วันนี้มีสี่ศูนย์ นะครับ สี่สาม สี่หก สี่แปดแล้วก็สี่เก้า ตัวเด่นหลักสี่มีอยู่ทั้งหมด อ่าห้าตัวมีสี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่แปดแล้วก็สี่เก้าอันนี้คือเด่นหลักสี่ นะเด่นหลักสี่แต่ถ้าเด่นสุดในหลักสี่เด่นสุดในหลักสี่มีอยู่ สี่เก้ากับสี่แปด เด่นสุดในหลักสี่มีสี่เก้ากับสี่แปด เด่นรองหลักสี่คือสี่หก นะครับเนาะเด่นสุดๆเลยในหลักสี่คือสี่แปดทุกคนอ่านี่อ่าเดี๋ยวจดไว้ก่อน อ่าเห็นไหมนั่นแหละนะอันนี้คือหลักสี่ วันนี้เด่นรวมล่ะเด่นรวม <coughs> เด่นรวมตัดออกมาสี่ตัวพอวันนี้ เด่นรวมตัดออกมาสี่ตัวเด่นรวมวันนี้อย่างที่บอกคือหลักสี่มันเด่นสุดๆเลยคือสี่แปดกับสี่เก้าแต่เราดึงออกมาตัวหนึ่งทุกคนก็ไปเด่นสี่เอาเนาะใครชอบสี่แปด สี่เก้าก็จัดซื้อได้เลยนะแต่ ก็อยากให้ซื้อไว้อะเพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ออกมากวันนี้นะเด่นหลักสี่ สี่แปด สี่เก้านะแต่ถ้าเด่นสุดๆในวันนี้เลยในหลักสี่นะก็คือสี่แปดดึงขึ้นมาหนึ่งตัวคือสี่แปดนะครับนะดึงขึ้นมาหนึ่งตัวคือสี่แปดนะ นะสี่แปดนะครับ ห้าแปด นะห้าแปด นะ อ่าเก้าสาม นะครับเก้าสาม อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งหักมา หักลบดวงมาก็คือหนึ่งเจ็ด อ่าหนึ่งเจ็ด นะครับตัวตัวกันตัวกันเลยนะวันนี้นะเพราะว่ามันมันเด่นกำลังตัวกันก็คือแปดเก้าตัวกันคือแปดเก้าอ่ะอันนี้คือเด่นสี่ตัวนะครับเด่นสี่ตัวสี่แปด ห้าแปด เก้าสาม หนึ่งเจ็ดอาจจะมาทั้งสี่นอยสามนอยสี่นอยเลยก็ได้ตัวนี้นะครับนะสี่ชุดนี้นะเพราะฉะนั้นเอาเป็นแนวทางเสี่ยงดูเด่นสุดๆเลยเนี่ยสี่ตัวนี้เด่นเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ไปเล่นลูดก็ลองจับเล่นสี่ตัวนี้ก็ได้ทุกคนจับเล่นสี่ตัวนี้ก็ได้อ่า นะ ทีนี้มา เด่นสามตัว เด่นสามตัวมี เด่นสามตัวมี นะสามสี่แปด สามสี่แปด นะครับนะสามสี่แปด อ่า สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดจดไปพร้อมกันก็ได้ทุกคนสี่หนึ่งเจ็ด สี่ห้าแปด สี่ห้าแปดนะครับทุกคน นะ แล้วก็ แปด ศูนย์สี่ นี่อันนี้คือเด่น เลขสามตัวสามสี่แปดสี่หนึ่งเจ็ดสี่ห้าแปดแปดศูนย์สี่ทุกคนนี่ เด่นสุดในวันนี้ เด่นสุดในวันนี้หลัก เด่นสุดในวันนี้เม็ดเดียวเลย เม็ดเดียวเอาเป็นสองเม็ดดีกว่า <laughs> เพื่อกันพลาดนะเด่นสองเม็ดในวันนี้นะครับเด่นสองเม็ดในวันนี้มี สี่แปด นะสี่แปด อ่าเด่นเด่นเด่นสองเม็ดวันนี้มีสี่แปดกับสามสี่ อันนี้คือหลักสี่เด่นสุดหลักสี่สี่แปดสามสี่แล้วก็เด่นสามตัวคือสามสี่แปด นี่เด่นสุดในวันนี้ อ่า นี่ โชคโชคทุกคน นะอ่าอันนี้คือแนวแนวเด่นนะต่อไปเลขทูบทุกคนมาดูเลขทูบกัน ปู่จะเปิดโชคด้วยเลขทูบ เลขทูบมาอะไรทุกคน เลขทูบมาแล้วนี่ทุกคนมาดูใกล้ๆเห็นไหม เห็นไหมครับ โน้มโทรศัพท์ลงนะครับโน้มลงหน่อยเห็นไหมครับ เห็นไหมทุกคน เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหม อ่านี่ใครเห็นเลขอะไรใครเห็นเลขอะไร ใครเห็นเลขอะไรเดี๋ยวมาแปลงกันทุกคน เห็นไหม นะอาจารย์เห็นเป็นเลข แปดสองหกทุกคนแล้วให้แปดสี่มาแปดสองหก แปดสองจะมาอีกไหมวันนี้แปดสองมาอีกไหมเมื่อวานนี้มันเข้าอะไร เมื่อวานนี้มันเข้าเอ่อ แปดสองไหมทุกคน เมื่อวานนี้มาอะไรฮะ นะ เลขที่อาจารย์เห็นคือแปดสองหกทุกคนแปดสองหกนี่เลขทูบนะไปตัดเลขทูบก็ได้ทุกคน นะแปดหกจะมาไหม แปดหกมาแล้วเมื่อวาน นะวันนี้แปดสองหกทุกคนแปดสองหกเอาเป็นแนวทางโชคลาภเลยนะทุกคนนะ นี่เลขทูบทุกคนใครจะไปแปลงยังไง ลองแปลงออกมาได้ ก็เป็นแปดสองสองแปด สองหกหกสอง แปดหกหกแปด นี่นี่มีแค่นี้เองทุกคนเลขทูบนะแปดสองหกทุกคนเลขทูบซื้อกันไว้ด้วยเกิดมีโชคมีลาภนะเลขทูบเลขทูบเลขทูบปู่ เห็นไหม อ่านี่เลขทูบปู่นะเพราะฉะนั้นเลขเรามีเพิ่มขึ้นมาอีกชุดหนึ่งก็คือชุดเลขทูบชุดเลขทูบปู่นะทุกคนนะจุดทูบให้ได้โชคจุดทูบให้ได้ลาภเลขก็มีประมาณนี้ทุกคนเนาะยังไงเอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคลาภดูทุกคนนะให้มีโชคลาภอาจารย์ก็มาสรุปเลขประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเลขใหญ่รัฐบาลไทยนะเดี๋ยวจะมาสรุปแนวทางอีกครั้งหนึ่งทุกคนเนาะ เดี๋ยวรอใครรอเลขไม่ลำไม่รู้ว่าเขาจะมาลำแก้บนหรือเปล่าอะไรยังไงเดี๋ยวรอดูก่อนแต่วันนี้เอาเป็นแนวทางโชคลาภเลขฮานอยไปก่อนนะทุกคนเนาะสามฮานอยนะสามฮานอยเลขไม่มากตัวเลยวันนี้มีนิดเดียวตัวใครจะรูดเล่นรูดสี่ไปเลยเนาะ เล่นรูดสี่ไปเลยถ้าใครไม่เล่นรูดก็เล่นจับตัวอ่าสี่ตัวที่ให้ไปแล้วก็สามตัวอ่าสามตัวก็เอาสี่ชุดที่ให้ไปแล้วก็เลขทูปแค่นั้นเองทุกคนเนาะเพิ่มเลขทูปมาอีกแค่นั้นเองอ่ะโชคลาภวันนี้ทุกคนนะยังไงก็ให้รวยๆอย่าลืมนะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะด้วยนะครับเนาะใครมีอะไรยังไงก็คอมเมนต์สอบถามหรืออยากจะให้อาจารย์ทำคลิปแบบไหนสอบถามกันมาได้นะครับเนาะคอมเมนต์บอกมาได้เลยวันนี้รวยๆมีโชคลาภดวงดีกันตลอดวันตลอดคืนโชคดวงดีได้ทรัพย์ไหลเข้าทุกคน